ตื่นมาก็มีแต่แนวกินเว้ย
มื้อนี้มีหยังนี่
จักเขาเอิ้นอีหยังดอกนี่
เฮ็ดอุปุอิปิแท้
ขอรอใครแลนี่
คือไอ้นี่บ่ บางทีดีคือในปั๊มน้ำมันแหมที่อยู่ในป้ายแหม
เออ งูตาปั๊มเขาโซ่แหม
ปั๊มเขาโซ่
เขาโซ่ป้ายใหญ่ๆแหม
อ๋อ
เขาเอิ้นอีหยังปั๊มอีหยัง
เชล
ปั๊มเชล
อันนี้มันก็สิแม่น
เนี่ยมันคือยังคือกันซั่นน่ะกับน้ำป้ายเขาแหมโอ้
อันนี้ก็สิหอยเชลล์ติแบบนี้เนาะบ่เคยกินเด้เนี่ย
คือสิแม่นจังซั่นล่ะข้อยว่า
มันสิตายบ่ฮึ ฮะ
โอ้มันบ่ตายดอก มันก็ต้องกินได้แหละเขาเอามา ขายไปเนี่ย
แม่นบ่ ห้วย
แม่นลองกินมั่งล่ะบ่เสียเอ้า ลืมสวัสดีเพิ่น
ลืมอีกแล้วเอาแม่
เอาอีกแล้วอ้าวกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แฟนๆทั้งหลายครับเจอกันอีกแล้วครับผมอาจารย์อ๊อดหลอยสี มื้อนี้มีเมนูหยังก่อน
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel นะครับมื้อนี้มาเจอกับเมนูหอยเชลล์ย่างเนย มันหอมอีหลีเด้
ว้า หอมโอ้เป็นตาแซ่บแฮง
อดใจบ่ไหวเด้บาดนี่
อดบ่ไหวก็กินติล่ำแล้วติ
เนาะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง อ่ะ เว้าแล้วก็เอาเลียลบ
ฮะ เอาก็เอาวะได้อาวุธออกปะเนี่ย
อันนี้หัวมาลายอู้อันนี้เป็น ตาจรวดอันใดสิหมานกว่ากันเนาะ
โอ้ มันข่อยเร็วกว่าได้จรวด
แต่แนวหอม มาพี่น้องมากินน้ำกันนะครับ
โอ้เป็นตาแซ่บของเขาเจ้าได้แต่ว่าบ่เคยกินดอกวะ
มันกินจังซี่บ่เหรอ โอ้
โอ้ ออกดำก็เฮ็ดนำบ่ได้ได้ออกดัง นุ่มดีว่ะ
ครั้งแรกเนาะครับที่เคยกินแซ่บ แซ่บเสย กินไปกินมารสชาติมันก็คล้ายๆหอยเชลล์เนาะ
แม่น รสชาติคือกันเลย
คือกันกับหอยเชลล์ เพราะว่าเรากินหอยเชลล์มันเลยคือหอยเชลล์
โอ้
เอาพวกอันนี้เนยนะครับมันสีดำๆแน่หน่อยเนย
ลองมึงเด้อพี่น้องนะ โอ้น้ำแตกน้ำแตน
กินยังไงมันยังแซ่บ
กินสิล่ะ
ไปหาเอามาใส่เนี่ย เจ้าไปหางุมมาใส่
โอ้ของหลังบ้านคือเก่านั่นล่ะ
นี่ครับนี่จะเป็นคลองหลังบ้าน อยู่บรรยากาศแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังวะ Aquascape วะ บ่เก่งภาษาอังกฤษ อื้อหือ พูดว่าบ่อยากสวบเอาสวบเอาไปเนี่ย
โอ้มันแซ่บเนาะ
<laughs>
ของแซ่บไปสิบ่กิน
อื้อหือ
อือหือครับ
มันหอมเนยเนาะเอาเนาะ
หอม หอมอันนี้ย่างเอาเด้อครับ
มันบ่คือหอยอ่ะมันคล้ายๆอิหยังอ่ะเนื้อสัตว์อิหยังจักอย่างอ่ะ
แม่น ครับ
เนี่ย
สุดยอดเลย มื้อหลังซื้อมากินอย่างนี้นะ
เขาทุบอิหยังโอ้ตอกเสาเข็ม
คุณ ปุ้งลงปุ้งลงอยู่ผม
ใส่เนยรสชาติแซ่บ มันจะแน่พี่น้องง่ายปอกๆ นี่จ้ะ มาจานไข่มา
มา
มาซิมเบิ่งจังหน่วยก่อนเนี่ย
ลองมาหน่อย
มาเข้ามา พี่มาทางหลังพี่
เคยกินมาเนี่ยครับ
เอ้ยนี่จานไข่มันคนถามหาจานไข่พี่น้องมาแล้ว
มาแล้วครับเนี่ย
ซิมเบิ่งจังหน่วย ก้มลงเนี่ยเพิ่นบ่เห็น เออเนี่ยอันนี้ละนี่ละหอยเชลล์ ซิมเบิ่ง
แซ่บเลย
ฮะ
จิ้มน้ำจิ้มน้ำ
สิไปไส อู้
ใส่เบ็ด
จานไข่ไปใส่เบ็ดพี่น้อง มื้อเช้าก็ได้กินผัดเอียนแหละกับอาจารย์ไข่โน่นนี่น้ำจิ้ม ก้มให้เพิ่นเห็นหน้านี่แม่นล่ะ
เอ้า
ฝ่าวว่าซั่นโอ้ย เนาะครับจังได๋ก็ฝากติดตามผลงานจานไข่นี่เด้อครับบ่ได้ไปไสดอกอยู่นำกันเนี่ยล่ะ อื้อหือ เพลงเพิ่นก็สิออก ตับบ่แข็งตับอ้ายบ่มีพิษ
อีกบ่โดนนะครับ อีกบ่จิ้มกันหรอก
เจ้าก็ไปเสี่ยงกินก็ได้อาบ
ฮะ
เสี่ยงกินให้หยังให้เพิ่นเห็นนำ
โอ้ย่านคนอยากน้ำ
บ่
คนจะอยากน้ำน้ำได้สิไหลน้ำ
มีแต่เนยเนาะพี่น้องมันเนย อื้อหือ แซ่บเสย
กินก็ผักกระหล่ำผักกาดขาวนี่ขอท่าดีเว้ย โอ้ เราง่วงกินน้ำ ยัง
แซ่บบ่เอา
แซ่บนะ
มึงเนยเอาข่อยเอาเนยใส่ให้
โอ้ฮ้อนไปนะ
สุดยอด
โอ้กินเป็นเสือขึ้นมูแล้ววะ
กินหลาย
อิ่มแล้ว
มากินข้าวบ่ได้กินได้เหล่าหั่น กินข้าวหลายๆเร็วๆมันเสียไงเร็ว
เขากินหยัง
ๆกินบ่เหล่า
บ่
มั่นใจ
มันแย่งยังกิน
คันกินบ่หลายก็บ่ได้กินเหล้ากินหลายๆก็ได้กินเหล้า
โอ้มันส่งสีอิ่มน่ะมา
เพิ่นบ่เชื่อดอกพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นกินเหล้า เพิ่นสิบ่กินข้าวคันเพิ่นกินข้าวหลายๆเพิ่นสิกินเหล้าบ่ได้ แม่นบ่
โอ้ยนี่ก็กินข้าวมาก่อนซื่อๆดอกมันสั่นมาทันข่อยดอกเจ้านั่นน่ะ
ไปเตะบอลมันสิหึ่งเด้
โอ้มันอบเอาอากาศอบเอา
เอ้ยมันก็เบิดเท่านั้นแล้วเลี้ยงแซ่บ ย่านตากล้องบ่ได้กินน้ำหมู่เด้
จงไว้ตากล้องกินน้ำแหน่
มันบ่ได้ ตากล้องกินทีหลัง เหลืออยู่เหลือให้ตากล้องอยู่
โอ้หวานดีแซ่บดีว่ะ
สอง
กำลังเคยกินนี่เด้นี่
นี่ความ2 โล
เงี้ยแต่เขาเว้า เห็นแต่น้ำปับน้ำมันมาเห็นตัวจริงแล้วบ่เนี่ย
มันก็แซ่บเลยเนาะย่างซิหน่อยเนาะ
หอมกรอบดีครับ โอ้เหี้ยแตกแล้วค่อย
อือหือ
โอ้เหี้ยย่อยปกๆเลยบ่เนี่ยเอาเลยเด้อเจ้าบ่เนี่ย
เอาเลยจังไงมันจะเข้าดัง
ข่อยอิ่มแล้ว
เอาอีกคนละ3 อันเอา
ปาด
บังคับกินเลย เร็วๆมันสิได้เก่งๆมันสิได้ไงเร็ว
เอา โอ้ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้อพี่น้อง
ๆสดแซ่บๆ ปาด
เดี๋ยวเรียกแต่หอยมาได้ก็ได้
อันนึงแล้วเหลือ2 อัน รอผู้เฒ่ากินข้าวพี่น้อง อันนี้บ่แม่นห้อยเนยมันใหม่ได้เนี่ยนะเนาะ แม่นบ่ เนี่ย เนยใหม่ อื้อหือ อ่ะ เหงื่อแตกเลย
เนี่ยสัตว์เลยบ่นะ
เป็นไง
แซ่บดีครับ มันก็ว่าแซ่บ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ชักโครกแล้วมันกดดูนะ
อีกสองอัน
เหลืออีกอันเดียว
<laughs> น้ำตึ๊ดๆ อ้าว บ่ได้ อ้าว สิป้อน อื้อหือ คือว่าเอา มันหอมเนยเนาะ อ้าว เจอแล้วปะ
ฮ้อน กัดอบๆ มัน
อ้าว พี่น้อง ก็สิพอส่ำนี้ อิ่ม กินข้าวมาแล้ว กินข้าวมันบ่ย่อยเนาะพี่น้อง มันอิ่ม ผมกับอาวสิกรอบ เอ้ย กรอบ กราบ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สิขอลาแล้วบ่ครับ วันนี้กินอิ่มแล้วบ่นะ โอ้ แดดก็ฮ้อนอบอ้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดค่าให้หยังนำเด้อครับเด้อ นี่ช่องหำต่งแชนแนลครับ
ครับ ผมกับอาวก็สิกราบลาส่ำนี้เนาะครับ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์กันมาได้ อันใดเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้ครับ อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยนำนะครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพ ผมกับอาวก็ขอโทษไว้ ณ ที่นี้ด้วย สำหรับคนที่มักกะขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ สำหรับคนที่บ่ฮักกะบ่เป็นหยังครับ ก็ขอบคุณคือกันครับ เนาะ ขอบคุณทุกการติดตามครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนครับ กินมื้อละส่ำนี่ล่ะ กินหลายบ่ดี มันอ้วน
แม่น